อ่ะ เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าคนเดียวกันหรือเปล่าเรื่องที่บอกว่า ปตกกบใช่ไหม ตกกบแล้ว ตอนเช็คมีปลา ตอนวัดทำไมไม่โดน ประเด็นอันเนี้ย มันมีหลากหลายอย่างหนึ่งคือ เป็นไปได้ไหมว่า เขาอมเหยื่อ แล้วเป็นไปได้ไหมว่าการวัดของเราวัด ในจังหวะที่เขาอ้าเพราะนิสัยของปลาช่อนอันนี้ เห็นหลายคนแล้วครับอัดย้ำปลาช่อนเขาวัดปังทีเดียวแล้วกรอมาเลย ด้วยที่บอกว่าปลาช่อนเต็มที่บ้านเราให้เต็มที่ที่ผมเคยเจอ เคยได้คือไซส์เกือบ3 โล กรอมาได้ครับ วินมาไม่ได้กรอวินมาวัดทีแล้ววินเลย วัดซ้ำมันหลุดเพราะ ปลาช่อน10 ตัวคุณอัดมาแล้วอ้าปากไปแล้ว9 ตัว นี่คือนิสัยของเขา ดังนั้นโอกาสหลุดมีสูงครับ ชะโด ตกชะโดมา10 ตัว9 ตัว จะหุบปากนี่คือนิสัยของเขา ทีนี้ อย่างที่บอกปลาช่อน บางทีการกัดเราเช็คว่าเขาอยู่ บางทีเขาแค่คาบ ใบสปินก็ได้ เราไม่รู้ครับ คำว่าอยู่ในที่นี้ หรือบางทีเคยเห็นไหมหลอกตัวเองอะอยู่ ยังอยู่พี่ยังอยู่อ๋อดึงมืออยู่วัดมาโป้งโอ้ยติดอะไรครับอ๋อเมื่อกี้อยู่ๆนึกว่าปลาพี่ลากผักบุ้ง นี่ถึงเป็นสาเหตุให้ผมบอกว่าผมไม่เล่นเหยื่อยาง ผมไม่ชอบเล่นเหยื่อยาง สมัยก่อนที่เล่น ผมก็ไม่ส่งผมวัด และจริงๆนะครับเหยื่อยาง เราไม่ต้องวัดเราไม่ต้องส่งหรอกกัดปุ้มวัดได้เลยครับ ทิ้งจังหวะแค่ 1-2 วัด ไม่ต้องทิ้งยาวครับ ทิ้งยาวคือการเล่นเหยื่อสด เท่านั้น ปลาไม่ระแวงปลามีโอกาสกลืนเหยื่อ แต่เหยื่อปลอมอ่ะ โอกาสที่คายเหยื่อมีสูงครับ โอกาสคายเหยื่อมีสูง แต่ถ้าบอกเอ้ยมันไม่คายมันไม่คายก็แล้วแต่ครับแต่บอกได้เลยว่ามันไม่ใช่ของมันไม่ใช่อาหารจริงโอกาสคายมีสูง ประเด็นหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่งเขาเรียกว่าช่วงสภาวะ ช่วงที่มันแบบไม่ได้อยากกินนะครับ อาหารมันเยอะอย่างนี้ดีกว่า ปลามันก็เหมือนเราอะเอางี้ดีกว่าเหมือนเราอะอาหารเต็มโต๊ะอะหยิบอันนี้อย่างอันนี้หน่อยนึง แต่วันไหนที่แบบหิวโซกแบบไม่มีอะไรกินมาเลยอะ อะไรก็ได้วะกูหิว เหมือนกันครับ สัตว์กับคน มีสัญชาตญาณเหมือนกัน เพียงแต่ว่าสัตว์เขาไม่มีกระบวนการการคิดเหมือนเรา การไตร่ตรองไม่มีครับ เขาหิวเขากินเลยแต่ถ้าเขาไม่หิวเขาก็ไม่กิน ไม่เสมอไปที่จะบอกว่าเฮ้ย คาบต้องกัดเฮ้ยกัดต้องขย้ำไม่ใช่ครับ ช่วงปลากัดไล่ปลากัดกินปลากัดฆ่า ตรงเนี้ย ประสบการณ์จะบอกเราเองครับแต่ละแหล่งแต่ละที่ผมไม่สามารถบอกได้ว่าช่วงนี้ปลานี้จะกินแบบนั้นไม่ใช่ แต่ที่ผมพูดคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลางๆถ้าบ้านคือฤดูกาลบ้านเรามันไม่เหมือนกันน่ะ เราจะรู้เองประสบการณ์ตรงนี้เราต้องเรียนรู้แล้วเราจะรู้เองอ๋อเฮ้ยบ้านกูช่วงนี้มันเฮ้ยมันแรงเว้ย พอสักพักฝนมาเอ้ยไม่แน่เว้ยอาจพอฝนมาอาจจะมีเว้ย อาจจะมีปลาอะไรแบบเนี้ยอาจจะมีคอกเราจะรู้ครับนั่นคือวัฏจักรของเขา น้องคลิปบอกว่า ครั้งล่าสุดเลยครับวัดปลาบินขึ้นมาเลยแต่หลังจาก ปลาลงน้ำ ก็หลุด หลังจากปลาลงน้ำอ๋อสายหย่อนครับ วัดปลาบินและสายหย่อน คือจริงๆวัดปลาบินหนึ่งนะครับการวัดปลาบินข้อเสียคือหนึ่งเปิดแผล สองถ้าติดมิน แผลก็ ติดมินนะครับมันก็ฉีกขาดได้ สามเราวัดบินจังหวะที่ลงสายเราหย่อนแน่นอน 100% สายหย่อนหลุดครับ โอกาสหลุดมีสูงครับถ้าสายหย่อน คืออยากบอกอย่างหนึ่งครับแล้วผมบอกมาตลอด ปลาชะโดปลาช่อนมีนิสัยคือมีความสามารถพิเศษคือ ปลดเหยื่อเองได้ มันมีอยู่คลิปหนึ่งคลิป อะไรนะเดี๋ยวนะ ยุติดราม่ามั้งใช่ไหม จบปิดฉากดราม่าตกปลาไทย คือจะมีอยู่คลิปหนึ่งใน YouTube ผมอะ YouTube อุ๊ดดี้ลัว คือผมตกปลามาได้ตัวหนึ่งแล้วแต่ผมรู้ว่ามันมีสองตัว ผมรู้ว่ามีสองตัวปุ๊บผมพักตัวนี้ไว้ผมใส่สวิงแล้วพักไว้ผมไม่ทำอะไรเลย ไม่ปลดเหยื่อไม่อะไรคือไม่ยุ่งกับเขาแล้วผมรอปั๊ม รอปั้นอีกตีอีกตัวหนึ่ง จะคือสูตรตีเก็บอ่ะ อันนี้คือสูตรตีเก็บตีพักไว้ เพราะว่าถ้าปล่อยคืนเดี๋ยวมันจะพากันหนีผมไม่ละผมตีตัวนี้ต่อ ก็มีเข้าทำครับในคลิปดูครับมีเข้าทำ เสียดายว่าเขากัดไม่โดนเหยื่อ พอมาอีกทีนึงเห็นเลยครับ เหยื่อหลุดจากปากปลาแล้ว อันนี้หลักฐานมีอยู่ในคือทั้งหมดทั้งมวลที่ผมอธิบายมาหรือแนะนำอะไรมาเนี่ยดูใน YouTube ของ Udylure มันจะมีเกือบทั้งหมด การที่มาผมมาบอกผมไม่นั่งเทียนนะครับ โอ้ยนะอุดโม้เปล่าวะ เฮ้ยจริงเหรอนะอุด ดูในคลิปนะครับเดี๋ยวจะบอกอย่างเงี้ยการไลฟ์เนี่ยคือการเหมือน เขาเรียกอะไรวะ เหมือนทบทวนบทเหมือนนั่งเรียนอะ เหมือนนั่งคุยการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เป็นทฤษฎี แล้วเราค่อยไปปฏิบัติจริง แล้วจะปฏิบัติจริงแล้วจะทำยังไงจะดูยังไงก็ไปดูใน YouTube ของผม YouTube Udylure มีครับดูเลย อยากดูอะไร พิมพ์หา มีหมด แต่เรื่องของวิชาไอ้พวกเนี้ย ผมไม่ได้พูดนอกเหนือ ศาสตร์พวกนี้ในคลิปบางทีอาจจะไม่ได้อธิบายลึกเพราะว่ามีเวลาแค่3 นาที5 นาที ที่จะตรึงคนดูไว้อะ บางทีบางโอ้ไม่ดูแล้ว ไม่เห็นคลิปมันเลย ผมเลยว่างั้นในคลิปวิดีโอก็จะสั้นหน่อยกระชับหน่อยคือทำให้ดูให้เห็นแต่การอธิบายอย่างเงี้ยผมไลฟ์ที บ่อยๆผมจะไลฟ์แค่วันละชั่วโมงผมก็โหลด เหยียดไป2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง แต่ก็เอานะขอให้มีคนถามครับผมตอบให้อันไหนที่รู้ผมตอบอันไหนไม่รู้ผมจะ หา แล้วมาตอบให้ ตกลงนะโอเคนะครับนะกวิทผมมั่นใจเลยเข้าสายคุณหย่อน สายหย่อนครับปลาหลุดในสายหย่อน แต่ถ้าไม่หย่อนนะเบ็ดผมไม่มีเงี้ยงด้วย อ๋อชอบคลิปที่ผมกางร่มเข้าฝั่งอันนั้นก็อีกเทคนิคนึงครับ ก็มีผมมาบ้าคนเดียวแหละคือ ด้วยที่บอกว่า ผมมีอาชีพตกปลา มันก็ต้องอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีอะไรให้ทำอะครับ